ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานได้นำข้าวปลาอาหารของหวานของข้าวพร้อมน้ำส้มน้ำหวานดอกไม้พวงมาลัย <coughs> พร้อมหมากพลูน้ำส้มน้ำหวาน <coughs> ขอให้ตาให้ยายขอให้เจ้าจันก็ดี พ่อเซ่ก็ดียายมี่ก็ดีที่รักสมรักษาอยู่ในสถานที่นี้ก็ดีบริวารทั้งหลายก็ดี คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณเจ้าที่เจ้าทางคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเทพเจ้าเราเทวาผู้มีสถาน ลูกหลานมื้อนี้ก็ขอให้ตาให้ยายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ลูกหลานได้นำข้าวปลาอาหารการกินมาถวายให้ ด้วยสัจจะวาจาที่ลูกให้ไว้ว่ามีโชคมีลาภที่นำหามาให้ กับพี่กับน้องมื้อนี้ก็มาตามสัญญาสัจจะวาจาที่ลูกนำมา ก็ขอให้คุณตาคุณยายคุณเจ้าที่เจ้าทางคุณแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงได้รับ ก็ขอให้ท่านจงยินดีปรีดากับลูกกับหลาน อนุโมทนากับลูกกับหลานในการเสริมสร้างคุณงามความดี ลูกหลานก็บ่มีหยังหรอกตายายเอ้ยลูกหลานก็มีแต่คุณงามความดี ลูกหลานมามื้อนี้ก็ได้นำดอกไม้พวงมาลัย อาหารการกิน <coughs> ต่างๆมาสักการะมาถวายให้ ขอพ่อใหญ่แม่ใหญ่จงเพียงพอใจในลูกที่ว่า หามาให้บอกกล่าวไว้ว่าสิลูกสินำหามาให้มื้อนี้ลูกก็นำให้มาหามาให้แล้ว ตามสัจจะวาจา ขอให้ตาให้ยายขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บ่ว่าลูกสิอยู่บนบกหรือบนอากาศทั้งสี่ทิศและแปดทิศ ก็ขอให้ดลบันดาลโชคลาภให้แก่ลูกแก่หลานตลอดไปตลอดไป ลูกมาเสียใดก็ขอให้ได้ดีลูกมาเสียใดก็อย่าขัดอย่าข้องอย่าเบื่ออย่าหน่าย ซอยลูกซอยหลานเมตตาแก่ลูกแก่หลานมื้อนี้ก็ขอให้เป็นยามตายามดีเด้อ ก็ขอให้เป็นวันชัยมาลาสีสวัสดีลาโภด้วยนะโมพุทธายะก็ขอให้ลูกให้หลานเฮงเฮงขอให้มีชัยโยชัยโยชัยโยตลอดไปขอให้ได้ <coughs> โชคได้ลาภจากตาจากยายขอให้เมตตาแก่ลูกแก่หลานตั้งแต่วันนี้เวลานี้ <coughs> งวดสิมาลูกสิมาเพิงมาผ้าอยู่ด้วยตายายเอ้ย ก็ขอให้ลูกให้หลานประสบกับความสำเร็จขอให้ตายายเมตตาแก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้อง เพื่อประโยชน์และความสุข ลูกก็สิหามือดีวันดีมาหาตากับยายนี่ล่ะลูกก็ศรัทธาในบารมีก็ขอคุณงามความดีที่ลูกนำหามาให้ก็ขอให้ท่าน จงเพียงพอใจและ รับ <coughs> กับลูกกับหลานเมตตาแก่ลูกแก่หลานด้วยสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเตกันตาลิเกวิมาเนติเปรเตจกาเมตลุวนาคาเนเกหวัตุมิเจเตภุมาจายันตุเทวาชลทลาวิสเม ยักขาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัตนังสาทโวเมสุนันตุ สาธุเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้มีหูแก้วตาทิพย์ญาณทิพย์ดวงทิพย์ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานได้นำข้าวปลาอาหารการกินพร้อมน้ำส้มน้ำหวาน พร้อมดอกไม้พวงมาลัยหมากผู้เหล่ายา พร้อมของหวานของข้าว <coughs> ก็ขอให้ท่านจงมาเสวยเชยชมเด้อตายายเอ้ยตาจัน <coughs> ก็ดีตาเซ่ก็ดียายมี่ก็ดี ทั้งบริวารทั้งหลายก็ดีที่รักสมรักษาอยู่ในตรงนี้สถานที่ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านจงมายินดีปรีดากับลูกกับหลาน ลูกหลานมาเมื่อนี้ลูกหลานกับนำหามาให้ตามคำมั่นสัญญาด้วยสัจจะวาจาที่พูดจริงทำจริง ลูกบ่ต้องเอออบ่ต้องรอวัน ลูกว่าลูกสิมีโชคมีลาภ ในครั้งนี้ <coughs> ลูกกันเอ่ยนำหามาให้ ก็ขอให้ตายายจงเพียงพอใจ ก็ขอให้ท่านจงมาเสวยช่วยชม ขอให้ท่านจงมาดื่มน้ำสำราญ ด้วยภัตตาหารที่ลูกได้นำหามาให้ พร้อมน้ำใจ อันศรัทธาและบริสุทธิ์ ก็ขอให้ลูกให้หลานมาเพิงมาผ้าย่ำใดก็อย่าขัดอย่าของอย่าเบื่ออย่านาย ขอให้เมตตาลูกเมตตาหลาน ลูกหลานมาในสถานที่นี้ก็ดีนอกจากนี้ก็ดีทั้งสี่ทิศและแปดทิศ ก็ขอให้ท่าน จงประทานพรประทานโชคให้ลูกให้หลานสามตัวก็ดีสองตัวก็ดี ขอให้ <coughs> ดวงดีมีไส้ขอให้ทำสิ่งใดก็ขอให้ลาภให้ลื่น ขอให้ได้ขอให้ดีขอให้ห่างห่างนี้ เพื่อประโยชน์และความสุขเพื่อบุญกุศล ก็ขอให้ลูกให้หลานนำมาหามาให้ในมือนี้ก็ขอให้เป็นยานตายามดีด้วยตายายเอ้ย ขอให้ท่านจงมาเสวยเชยชม ก็ขอให้ท่านจงได้รับ <coughs> ก็ขอให้ ลูกให้หลานและพี่น้องสุผู้สุคน อนุโมทนาบุญกับตากับยายก็ขอให้
สาธุ
ดวงดีมีชัยทำสิ่งใดก็ขอให้ชัยโยชัยโย ขอให้เป็นยานตายามดี หากมือดีวันดีลูกสิหามือหาเว้น หาวันเวลา เลิก ย่ามดี ลูกก็สิหามือหาเว้นเขามาขออยู่เด้งวดนี้ เลขงวดนี้ออกมือใดก่อน
ออกวันที่16แม่นบ่ครับ16ตุลา
16ตุลาเนาะ ลูกสิได้มาเพิ่งมาผ้าลูกสิได้มาหาอยู่เด้
แม่นบ่ งวดที่ถึงนี่
เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
หลายอย่างโพดเนาะกินเจกินจอกินเจกินข้าว
มีมือดี มีมือดียามดีคือวันที่12และ15เด้อ
ฮะ
ครับ
12กับ15
มือสิมา
มือดี ให้หัวหน้า เป็นคนกำหนดก็แล้วกัน
วันที่12กับ15
แม่นเลือกเอามือใดมือหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะว่าก็ได้ เพิ่นสิประทานให้อยู่
ครับ อ๋อครับ
สำหรับ ก็เลยว่า
วันที่12หรือวันที่15เดี๋ยวให้กำหนดอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับอ่ะ
แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะตายายเนาะ
แล้วแต่พี่แต่น้องครับ
แล้วแต่พี่น้องคันลูกมาย่ำใดก็จะขัดจะของจะเบื่อจะนาย เมตตาลูกเมตตาหลานและตายายเอ้ยทั้งด้านโชคลาภทั้งเลขมงคล ลูกทำสำเร็จแล้วลูกสิบ่ลืมพระคุณบุญกุศลนั้นใดที่ลูกได้กระทำสรรสร้าง ก็ขอให้เปิดทางให้แก่ลูกแก่หลาน <coughs> นักเปิดมุม